นี่นะครับผมวันนี้นะครับเจ๊ก็พามาดูไม้มงคลอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่มีความน่ารักและก็ความสวยงามมากๆเลยนะครับ น้องชื่อว่านกน้อยนำโชคนะครับผมอันนี้คือดอกของเขานะครับผมจะมีลักษณะเหมือนเป็นนกเกาะกลุ่มรวมกันพูดคุยกันแบบนี้เลย ทุกคนสวยงามเขาน่ารักนะครับ เหมือนนกจริงๆเลยนี่ โอ้โห แต่ว่าน้องนะครับจะเป็นไม้แดดนะครับผมนี่เขาต้องเลี้ยงแดดนะครับ ถึงจะออกดอกได้ดีแบบนี้นะครับผม โอ้โห จัดเป็นไม้มงคลหนึ่งชนิดนะครับ ผมที่นิยมปลูกหน้าบ้านกันเลยนะครับผมนี่น้องจะออกดอกเป็นนกสวยงามเกาะกลุ่มกันแบบนี้เลยนะครับ น่ารักน่ารักเนาะ จริงๆแล้วน้องจะมีอยู่สองสายพันธุ์เนาะจะมีแบบว่าตัวตัวนกตัวเล็กแล้วก็จะมีนกตัวใหญ่ๆแบบนี้ทุกคน นี่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ติดต่อเจมาได้เลยนะครับผมนี่ ไม้มงคลประดับหน้าบ้านหน้าร้านกันเลยนะครับ ชื่อก็เพราะนะครับนกน้อยนำโชค